สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขับรถเลียบคลองมาจากบ้านลุมพุกนะครับตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปเที่ยวชม วัดป่าถ้ำสิงห์คู่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ผมเห็นป้ายแล้วนะครับ ป้ายวัดป่าถ้ำสิงห์คู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวัดป่าถ้ำสิงห์คู่นั้น มีอะไรให้ชมนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้นะครับ ชื่อวัดป่าถ้ำสิงห์คู่นะครับ ถึงประตูทางเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ วัดป่าถ้ำสิงห์คู่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับ อยู่บน เนินนะครับ บนเนินเล็ก ๆนะครับ นี่คือวัดป่าถ้ำสิงห์คู่ หมู่ 11 ตำบลโคกตาล อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวผมจอดรถนะครับ พาทุกท่านไปชมกันนะครับ บริเวณด้านข้างของวัดป่าถ้ำสิงห์คู่นะครับ เป็น สระน้ำโบราณนะครับ บริเวณนี้ซึ่งเป็น สระน้ำที่มีก้อนหินหรือว่าโขดหินล้อมรอบ ขนาดใหญ่เลยนะครับ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากครับ ข้างในบริเวณนี้นะครับก็เป็น ที่เก็บ โบราณวัตถุนะครับ ต่างๆ อยู่ในนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปเดินชมนะครับ นี่ก็คือศาลาที่เก็บ วัตถุโบราณต่างๆนะครับ ของวัดป่า ถ้ำสิงห์คู่นั่นเองนะครับตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นโบราณวัตถุของทางวัดนะครับ ที่ ขุดค้นได้บริเวณวัดนะครับ ซึ่ง มีของโบราณแบบเก่ามากๆนะครับ ดูครับคุณผู้ชม นี่นะครับเป็นโบราณวัตถุ ที่ ขุดค้นได้นะครับ ที่วัดป่าถ้ำสิงห์คู่อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้นะครับเหมือนเป็น รูปปั้นคนเลยนะครับคุณผู้ชมครับ แต่เหมือนแขน หลุดออกอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้น่าสนใจมากๆนะครับ ที่นี่คือวัดป่าถ้ำสิงห์คู่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ เจอหลวงพ่อกวาดอยู่ตรงนั้นพอดีนะครับ เดี๋ยวไป เสวนาธรรมกับหลวงพ่อนะครับ เอานมัสการครับหลวงพ่อ นมัสการครับ ที่นี่คือวัดป่าถ้ำสิงห์คู่ป่ะครับ
วัดป่าถ้ำสิงห์คู่
น้อยผมมาจากในเมืองศรีสะเกษครับ
ผมมาที่ศรีสะเกษ
ครับ
ผมมาเที่ยว
ครับมาเที่ยวครับไหนล่ะครับ สิงห์คู่ที่ว่าเพิ่นว่าสิงห์ที่ว่า ตามตำนานแบบคนโบราณพบเนี่ยอยู่ตรงไหนครับนี่สิงห์ อ๋ออยู่ในนี้บ่ สิงห์นี่บ่ครับ ครับ วัดนี้ตั้งมานานหรือยังครับหลวงพ่อเนี่ย
นานแล้ว30 กว่าปีแล้ว
กี่ปีนะ
30 กว่า
30 กว่าปีเนาะ แต่ก่อนบริเวณนี้ตอนที่ยังไม่มีวัดนี่ก็คือเป็นพื้นที่ภูเขาเล็กๆบ่
ยังไม่วัดเป็นภูเขาอยู่
เป็นภูเขาเป็นป่ารกทึบเลยบ่ครับ
เป็นป่าเป็นป่าเป็นไม้เป็นต้นไม้เป็นป่า
อ๋อบ่ได้โล่งเตียนแบบนี้
บ่ เป็นป่าเลยเป็นป่าเป็นผู้
มีแต่ผู้เลย
มีแต่ผู้ไปเนี่ยพูด
ผู้นี่เขาเอิ้นว่าผู้สิงห์บ่ครับ ผู้บริเวณ
ลงชื่อว่าผู้สิงห์
ครับ
อำเภอผู้สิงห์
ครับแล้วบริเวณเป็นลานหินกว้างๆนี่มันเอียงลานเอียงครับนี่หลวงพ่อ
ของธรรมชาติ
เป็นลานธรรมชาติเลย
ของโบราณ
ครับครับ ผม ครับเมื่อสักครู่นี่ผมเห็นเป็นของโบราณอยู่ในหันนั้นขุดพ่อในวัดบ่ครับที่เก็บไว้อยู่ในศาลา
ของคุณพ่อนี่นะนี่ คุณในนี่
อ๋อขุดในนี่นี่บ่ครับอ๋อขุดค้นในวัดนี่เนาะ
นั่นลุมจากสมัยหินอ่อน
อ๋อหลุมที่เพิ่นขุดนั่นบ่ครับพอได้เพิ่นก็เอาไปเก็บไว้ในศาลา
หินอ่อน
บ่
ก็ขุดโอ้หลายปีแล้ว
โอ้นี่บ่ครับร่องรอยเพิ่นขุดในนี่บ่ในหินนี่บ่
สมัยก่อน
โอ้ ครับครับครับ
สมัยหินอ่อนศาลาเป็นศาลาเก่า
ศาลาเก่าบ่เพิ่น
เขาบอกว่าศาลาเก่า
ครับ
เป็นบ้านศาลาเก่าให้บ่หลุม
อ๋อหลุมศาลาเก่าอยู่นี่บ่
ศาลาเก่า
ครับ แล้วอันโบราณวัตถุที่เก็บอยู่ในหันมันขุดได้ตรงไหนครับเนี่ย บริเวณนี้บ่ โอ้ครับครับเอาขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อขอบคุณครับ อ่ะเดี๋ยวพาเดินมาชมบริเวณรอบๆวัดนะครับ แล้วก็ จะพาทุกท่านไปดู สิงห์คู่นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของวัดป่าถ้ำสิงห์คู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หลวงพ่อ หลังจากที่คุยกับหลวงพ่อเมื่อสักครู่นี้ หลวงพ่อก็ ชี้มือมาทางนี้นะครับ ว่าถ้ำสิงห์คู่ สิงห์คู่จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับไปชมครับ สาธุสาธุลูกหลานมาเยี่ยมชมวัดเด้อวันนี้ นี่นะครับ เป็นรูปปั้นสิงห์คู่นะครับ ศาลปู่ตาภูสิงห์นะครับ สร้างเมื่อ 29 ธันวาคม 2545 นี่เองนะครับ นะครับ มีรูปปั้นสิงห์อยู่ 2 ตัวนะครับ รูปสิงห์คู่นั่นเองนะครับ สาธุ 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 ลูกหลานมาเยี่ยมชมวัด วัดป่าถ้ำสิงห์คู่วันนี้ นี่นะครับ พื้นที่ลานหินกว้างๆบริเวณนี้นะครับ ก็เป็นที่ตั้งของพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ยังมีร่องรอยของหลุมอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นหลุมที่ตั้งเสานะครับ แล้วก็การขุดค้นวัตถุโบราณต่างๆ ก็ขุดค้นได้จากบริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวัดป่าถ้ำสิงห์คู่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มีตำนานเล่าขานกันมานะครับ มีไม่ใช่ตำนานนะครับ เป็นเรื่องที่เรื่องจริงนะครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ เคยเล่าให้ฟังนะครับสำหรับรูปสิงห์คู่นี้นะครับตั้งอยู่ที่ภูสิงห์นั้นนะครับ คุณผู้ชมครับที่วัดป่าภูสิงห์สำหรับสิงห์คู่นะครับ ไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนรู้แต่เพียงว่ามีมานานแล้วหากใครไปเลี้ยงวัวควายที่ภูสิงห์นะครับ ก็บริเวณนี้แหละครับ เป็นบริเวณที่เรียกว่าภูสิงห์ในสมัยก่อนยังไม่มีวัดนะครับ ก็จะเป็นภูเขาลูกเล็กๆนะครับ ซึ่งหากใครมาเลี้ยงวัวควายแถวๆนี้นะครับ ที่ภูสิงห์แห่งนี้นะครับ ก็เห็นทุกคนนะครับ มีเรื่องเล่าว่านายยันศรีสิงห์ต้อนวัวควายขึ้นไปเลี้ยงบนภูสิงห์กับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นบริเวณนี้แหละครับ และเกิดความคึกคะนองตามประสาวัยรุ่นจึงได้ขึ้นขี่หลังรูปปั้นสิงห์เหมือนขี่ม้า เพื่อนก็พากันหัวเราะชอบใจ พอกลับมาถึงบ้านเกิดเป็นไข้อย่างหนัก ทุกคนเดือดร้อนถึงพ่อถึงแม่เลยนะครับ พ่อแม่ก็เดือดร้อนนะครับ พากันนำดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาลาโทษต่อเจ้าพ่อภูสิงห์คู่นั้น ความเจ็บป่วยจึงได้หายไปนะครับ แล้วก็เมื่อปีพ.ศ. 2498 ได้มีชาวนากลุ่มหนึ่งนะครับ เข้าไปขุดค้นหาพระพุทธรูปใกล้เจ้าพ่อสิงห์คู่นะครับ เกิดปาฏิหาริย์ทุกคนนอนตัวแข็งเคลื่อนไหวไม่ได้ตลอดคืน รุ่งเช้าจึงหายเป็นปกติทุกคนต่างกลัวเกรงจึงพากันรีบหนีนะครับ ปี 2517 ก็ได้มีพวกมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งพากันขับรถยนต์มาขโมยรูปปั้นสิงห์คู่ เพื่อนำไปขายขณะที่กำลังยกขึ้นใส่รถนั่นเองได้เกิดปาฏิหาริย์มีลมพายุใหญ่ พัดกระหน่ำอย่างแรงเสียงต้นไม้ใหญ่น้อยกระทบกันราวเสียงฟ้าผ่า พากันตกใจอย่างยิ่ง ในขณะเดียวกันยางรถยนต์ของพวกมิจฉาชีพ ก็เกิดระเบิดขึ้นมานะครับ และมิจฉาชีพก็ได้รีบเปลี่ยนยางเส้นใหม่แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถขับเคลื่อนออกไปได้นะครับ ใช้เวลานานจนรุ่งสางพวกเขาจึงตัดสินใจ เอารูปปั้นสิงห์ทิ้งลงจากรถ ข่าวนี้รู้ไปถึงชาวบ้านลุมพุก ท่านผู้ใหญ่สุวรรณแต้มงามจึงได้พาชาวบ้านนำเกวียนสองเล่ม จัดขบวนแห่เจ้าพ่อสิงห์คู่มาเก็บรักษาไว้ที่ อุโบสถของวัดบ้านโคกตาลเพื่อความปลอดภัย จากนั้นไม่นานพวกมิจฉาชีพกลุ่มเดิมก็ไม่ละความพยายาม พากันเตรียมเครื่องมือ มาอย่างครบครันเพื่อจะขโมยรูปสิงห์คู่นั้นไปขายให้ได้คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดขณะที่พวกเขาลงมือใช้เชือกนะครับ เส้นใหญ่และยางรถจักรยาน มัดเพื่อหามออกมาใส่ในรถซึ่งจอดไว้ด้านนอกวัด เหตุการณ์ปาฏิหาริย์เหมือนเดิมได้บังเกิดแก่พวกขโมยเช่นครั้งก่อน พวกเขาพากันตกใจวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทาง คงทิ้งไว้ แค่เครื่องมือเท่านั้น ความศักดิ์สิทธิ์ของ เจ้าพ่อสิงห์คู่ยังปรากฏแก่ชาวบ้านแถบนั้นจนกระทั่งปัจจุบัน ทุกคนจึงเคารพนับถือตลอดมา หน้าเทศกาลงานบุญก็จะอัญเชิญเจ้าพ่อสิงห์คู่ออกมาให้ประชาชนได้กราบไหว้บูชา ใครมีเรื่องทุกข์ร้อนอันใด ไปบนบานบอกกล่าวเพื่อขอพรจากเจ้าพ่อก็สมหวังทุกราย ปัจจุบันเจ้าพ่อสิงห์คู่ ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดบ้านโคกตาล ตั้งตระหง่านเคียงคู่อยู่เบื้องล่าง พระประธานเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน ที่สาธุชนควรหาโอกาสไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ตนเองและครอบครัวตลอดไปนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ รูปปั้นสิงห์คู่ ซึ่งตั้งอยู่ที่เรื่องราวของรูปปั้นสิงห์คู่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็อยู่ที่วัดป่าถ้ำสิงห์คู่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมมาถึงบริเวณนี้นะครับ เหมือนกับว่ามีถ้ำนะครับ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะพา ทุกท่านลงไปดูบริเวณนี้แหละครับ ตรงบริเวณที่ ในสมัยก่อนยังไม่มีวัดนะครับ ก็จะเป็น ภูสิงห์นะครับ เรียกว่าภูสิงห์นะครับ บริเวณนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ ตรงนี้เป็นถ้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ สาธุ นี่แหละครับคุณผู้ชม เป็นลักษณะของหินแล้วก็เป็นถ้ำเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็มีก้อนหินแบบเหมือนสร้างปราสาทโบราณไว้อยู่นะครับ คุณผู้ชมครับ ซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจน่าศึกษาประวัติศาสตร์มาก ๆนะครับ ที่วัดป่าถ้ำภูสิงห์แห่งนี้นะครับ พิกัดนะครับ วัดป่าถ้ำภูสิงห์อยู่ที่ตำบลโคกตาลอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ท่านใดอยากจะมาชมมาศึกษาประวัติศาสตร์ก็มาที่นี่กันได้เลยนะครับ คุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมครับพาทุกท่านเยี่ยมชมวัดป่าถ้ำภูสิงห์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ